พี่เสืออยู่ที่สระว่ายน้ำ
โอ้
ผมเลือก
ใส่ชูชีพแล้ว
มันเลือก
If you find the one, you should
ลงได้ใส่ชูชีพแล้วไง
I think it's the way life
นั่นแหละ เออเก่งเก่งนั่นแหละครับ เก่งมาก
I surround my soul
ไปทางไหนดี
positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see.
เฮ้ย น้องสาวลอย
Yeah.
น้องสาวลอย ได้
These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young.
โอ้ ย
I'll take a hit and still finish in one.
โอ้ย ขนาดยังไม่มีใครมาเลย
Yeah, yeah.
ครับ
มีแต่คนนักหวานอะ
ครับ
Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby.
มา โอ้น้องเขาไม่ปิดแล้วเหรอ
Take a moment to unwind, fix yourself and realign
ครับ เปิดแล้ว
ทำไมเขาเปิด
yourself with the world, baby.
เขาเปิด
น้ำเย็นเนาะ
ยิน มากโอ้ทำไมมาไม่ลงครับถ้ามาหายแล้วเขา
Breathe slow, baby.
ครับ
ลง
อุ๊ย
นี่แต่ผมมาทรงมาใหม่เลย
แต่ผมทรงใหม่มาว่ายน้ำใช่ไหมคะ
ใช่ เรา
เดี๋ยวนี้เล่นน้ำลึกได้แล้วเนาะ
ค่ะลูกสาวไม่ชูชีพ
เสือมีชูชีพ มาหาแม่ไหม
มามาอยู่ไกลนะเพื่อสอนเราเองได้
If you find the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity.
หนึ่ง
That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much.
เก่งไหม
เก่งมากครับ
สอนน้อง
น้องๆใครอยากมาว่ายน้ำพี่เสือมั่ง
ใครอยากว่ายน้ำที่เสือบ้างเสือจะสอนเหรอ
พี่เสือจะสอนว่ายน้ำกันลงลึกเราต้องใส่ชูชีพถ้าไม่ลงลึกก็ถอดชูชีพออกครับ จ้ะ โอ้โหขาไม่ถึง
สอนไม่ถึงเลย
ก็เลยไม่ชูชีพ
มาแล้ว ต้องจับมุมนี้นะ อัดคลิปต้องจับมุมนี้ไม่คุณแม่ลืม วะจะเอ๋ จะเอ๋ยัง
จ้าเอ๋
นี่เสือทำอะไร
มาเล่นละว่ายน้ำ
ชวนน้องๆไหม
ชวน ตอนเราจะว่ายน้ำเราต้องใส่ชูชีพก่อนนะครับ ตอนเราจะไปว่ายน้ำเราต้องใส่ ชุดว่ายน้ำ เฮ้ย โอ้เจ๋ง อ้าวว่ายเลยเฮ้ยอะไร โหอยู่ไไกลมันมองไม่เห็น
โดดน้ำ กระโดดน้ำ
ไม่กระโดดครับวันนี้ไม่กระโดด เอ้ยหมาไม้ห้ามเดิน
ได้โทรศัพท์แม่เปียกน้ำหมดแล้ว ว้าวเสือเปียกจริงๆแล้ว เปียกแล้วเดี๋ยวมันพังนะ บ๊ายบายยังพอยัง
ยังไม่พอครับ
ไม่พอเหรออาจะสอนน้องทำอะไรอีกดูกล้องตรงนี้ดิกล้องอยู่ตรงนี้ ต้องมองตรงนี้ลูก เห็นปะ
เราต้องไปเล่นสระว่ายน้ำกันครับ
ก็นี่ไงก็เล่นอยู่สระว่ายน้ำนี่
โอ้โห โอ้โห
โอ้โหโอ้
ว้าย
อ้าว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  เป็นไง
แบบ ลึกมากตรงนี้
มันไม่มีสไลเดอร์เนาะบ้านเรา
โอ้นั่นน่ะดิ
เออ
ทำไมสนามเด็กเล่นสไลเดอร์เยอะแยะมากเลยอ่ะ
สระว่ายน้ำสไลเดอร์ต้องไปที่ไหนนะห้องพักใช่ไหม
ใช่
อ่ะขึ้น
โอเค มาอย่าอยู่ไกลครับ
ครับ
โอ้ก็มาตรงนี้
มาตรงนี้ลูก โอเค อ่ะ เร็วๆเดินลงมาดิ อะไร ใบไม้
The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind,
เอ้ยอย่าอยู่ไกล
โอเคโอเค
with the world, baby. Breathe slow, baby.
ไม่ชอบกระโดดน้ำ
เอาสอนน้องๆไงนะน้องๆเดี๋ยวแม่ขยับกล้องนิดนึงมันไม่เห็นน้องเสือนะ อีกนิดนึงนะนิดนึง อ้าวนี่ไงเห็นแล้ว นั่งลงมาก็ได้อะนั่งแล้วก็ดำน้ำ
มาตรงนี้ น้องพร้อม เฮ้ย
มาแล้ว เฮ้ยน้องดูอยู่เนี่ยน้องดูอยู่สอนน้องๆเล่นน้ำไม่ใช่เหรอ
น้องเสือ
โดดน้ำมีกี่ท่านะ กระโดดน้ำมีท่า
สาม น้องสอนมีตั้ง10ท่า
10 ท่าเอาท่าที่หนึ่ง กระโดดน้ำท่าที่หนึ่งบอกน้องๆด้วยกระโดดน้ำ
ถ้าได้เล่นกระโดดน้ำด้วยลงจาก อย่างนี้
มาหนึ่งสองสาม
หมอต้องมาใกล้ๆ
เออนี่คือท่าที่หนึ่งใช่ไหม
อันนี้คือท่าที่หนึ่งดำน้ำ
อ่ะดำน้ำหนึ่งสองสาม
ดันน้ำ มาว่า อันนี้คือดันน้ำ
อ่ะ
ส่วนครับดันน้ำต้องอย่างนี้
อย่างนี้เหรออ่ะมาท่าที่สอง
ท่าที่สองกระโดดน้ำด้วย
มาเลยมาเลย
อุ้ย รู้สึก รู้สึกกลัว
If you find the one, you should never give her up.
ต้องกลัว ครับมาเร็วบอก น้องๆเร็ว มาแล้ว
I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity.
เปียกหมดเลย
That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah.
มาม่า ถ้า น้ำเราก็ทิ้งเอามาม่า
These days I don't worry about much.
อ่ะท่า ที่สาม
I think we should have some more fun.
อ่ะ
I still dream
ถ้าที่สามก็กระโดดขึ้นอย่างนี้
I'll take a hit and still finish and one,
ท่าที่สาม
ท่าที่สี่กระโดดน้ำด้วยความเร็วสูง
Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah. The ones we keep close,
กระโดดน้ำด้วยความเร็วสูงก็
กระโดดน้ำด้วยความเร็วสูง
me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world,
อ้าวมาท่าที่เท่าไหร่แล้ว
Breathe slow, baby,
ท่าที่เท่าไหร่
ท่าที่ห้า
ท่าที่ห้าเอามา
หนึ่งสองกระดึบกระดึบกระดึบ
จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
โอ้โหหัวต้องมาใกล้กว่านี้อีก
เอาเหรอ
นี่กระดึบกระดึบ
มันจะชนแม่อยู่แล้วเนี่ยน้องกระโดดไกลไง เอาท่าที่ห้าแล้วใช่ไหม
ไปหา เจ้าเดียวเขา ดำน้ำกระโดดกึบกึบ
อ่ะ มาตรงนี้หน่อย อ่ะท่าที่เท่าไหร่แล้ว โอ้ย ไป
ดำน้ำ
มา
มาม่า
ครับ
ได้ด้วยความดันน้ำ
ครับ
โอ้ย
ท่าที่หกแล้ว มีกี่ท่านะ
ตั้งสิบห้า
มีตั้ง10ท่าหกแล้ว อ่ะเจ็ดหมุนนะ
ไม่
หมุน หมุน
หมุนต้องไปที่สวนลง หมุนต้องไปเดินที่สวนลงนุชครับ
มาทางนี้นิดนึงเออมาหมุนหมุน
ไม่เอาแล้ว กลัว
เออมามาท่าที่เจ็ดท่าอะไรอ่ะ
จะเอาได้ต่อไปเดอร์แมน
ท่าสไปเดอร์แมน
ไปเดอร์แมนครับ
You should never give up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity.
อ่าไป
That's why I don't worry about the things that I don't see,
แต่ว่าแค่เนี้ยมันก็ลอยเองได้
ครับ
Worry about much.
อ่ะแปด
I think we should have some more fun.
ถ้าแค่แปด โดดตามด้วยคันอยู่ที่
I still dream about the things we were young. I'll take a hit and still finish and one, yeah, yeah. Oh, oh, oh.
เปลี่ยนท่าบ้างดิเหมือนกันทุกท่า
Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah.
เลยอ่ะ แปดแล้วอ่ะ แปดแล้วอะไร
Ones we keep close, we should never let go.
แล้ ว
So tell me who you love,
เก้า
เก้า
baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world,
เปลี่ยนท่ามั่งเปลี่ยนท่ามั่ง แฟดเป็นแฟดเห รอหรือว่าเป็นกัปตัน เป็นอะไร
เป็น ที่ ต้องแบบนี้ ท่าที่10ท่าที่10เป็นไง ท่าที่10แล้ว ท่าที่10กระโดดน้ำด้วยฟิตเตอร์เพกระโดดได้ความเร็วขึ้น
ครบยังครบ10ท่าบอกน้องๆนะ
11ท่า
10แล้ว10แล้ว
11 11ท่า
10แล้วถามน้องๆดูทันนะเปล่า
ไม่ทันอ่ะ
น้องดูทันเปล่า
ไม่ทันเลย
ลูกเสือต้องดูกล้องฝั่งนี้ลูกนี่กล้องอยู่ฝั่งนี้เนี่ยตรงกลมๆตรงนี้กล้อง เออน่าแหละ ดูทันป่ะถามน้องดูทันป่ะ
น้องๆดูทันไหม
นี่พี่เสือสอนโดดน้ำ10ท่านะ
เอ้ยยังไม่หมดด้าน11ท่าเลย
โอ้ 11ท่าเอา11ท่าเอาถ่ายอ่ะอีกท่าหนึ่ง แม่ว่ามันเหมือนกันทุกท่าเลย
จระเข้ลงน้ำแบบนี้
อ๋อท่าจระเข้เหรออ่ะมุดมาดิมุดมาดิอันนั้นอ่ะอันนั้นแหละอันนั้นแหละ นอนคว่ำลงมาดิจระเข้อะ
เฮ้ย มาอันนี้คือ
หมุนนี่ไงหมุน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  หมุน
มา
อ้าว
I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul
มันไม่สนใจน้องๆเลยน้องๆดู
That's why I
เขาไปคุยกับน้อง
about the things that I don't see, yeah. These days I don't
มา มาสอนมีตั้ง12มีท่าเยอะมาก
อืม
12ท่า
อืม
12ท่าก็จะ
อ่ะ จาก10เพิ่มเป็น12แล้วเอ้าจระเข้เหรอจระเข้ลงมาอันนี้นี่แม่จับอ่ะแม่จับอ่ะถลายลงมาเร็วจระเข้เร็วจระเข้ถลายลงมาจับมือ
เอ้
อ่ะจับมือสองข้าง
ย
ดำนะ อ่ะเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวดูน้องดูน้องอย่างนี้อย่างนี้อ่ะมาอ่ะทางนี้ก็ได้ทางนี้ก็ได้อยู่ทางนี้ อย่าวิ่งอย่าวิ่งอ่ะมาคว่ำลง คว่ำดิไม่ใช่
หาสอนทำไม่เป็นน่ะ
ก็ท่าจระเข้ไงเคยไปดูจระเข้ไม่ใช่เหรอจระเข้มันจะนอนแล้วก็อ้าปากอย่างนี้ใช่ป่ะจระเข้นี่จระเข้นี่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 จระเข้นอนอย่างนี้นอนอย่างนี้แล้วก็อ้าปาก
เหมือน
นี่ดูดูให้น้องๆดูจระเข้นอนอย่างนี้ใช่ไหมอ้าปาก <laughs> นี่คือจระเข้ใช่ไหมอ่ะจระเข้ลงน้ำจระเข้ลงน้ำจระเข้ลงน้ำต้องหุบปากเดี๋ยวน้ำเข้าปากวึบ
มาม่าเหมือนหมอจระเข้ครับมาม่า
เนาะ
ครับหมอจระเข้แสดงครับ
อ๋อคนที่เขาไอ้นี่จระเข้ใช่ไหม
ครับ เป็นหมอจระเข้ครับ
ท่าไหนอีกอะ
อันนี้คือท่าดำน้ำครับ
อ่ะดำน้ำไปหนึ่งสองสามฮึบดำ
ว้าว ไปกิน
ดำไหม
ถ้าสิบอะไร เลขอะไรตัวครับ
อ่ะ12แล้วอะไร
10 14
13สิ
13
อ่ะ
If you find the one, you should never give her up.
กระโดด
มาแต่ไปเล่นตรงนู้นมั่งครับ
เล่นตรงนู้น
ครับ เพราะตรงนี้มันลึก
มันลึกก็รู้สึกว่าเล่นได้แล้วไงอ๋อเก่งแล้วใช่ไหม กี่ขวบแล้วนะ
แล้ว 4 ขวบ
4 ขวบว่ายน้ำเป็นยัง
ไปแล้ว
เป็นแล้วเหรอไหนว่ายโชว์หน่อยสิ ว่ายโชว์หน่อย
แค่นี้มันก็ลอยเองได้
แค่นี้ก็ลอยเองได้ไหนว่ายไปทางโน้นดิว่ายไปทางโน้น
That too far away from our hearts, yeah. Ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love,
อย่าไปตรงบันได
บ๊ายบาย
Moment to unwind, it's just.